สำนวนสุภาษิตไทย กงเกวียนกำเกวียน ทำแก่เขาอย่างไรก็จะถูกทำในทำนองเดียวกัน กบเลือกนาย ผู้ที่ต้องการเปลี่ยนผู้บังคับบัญชาอยู่เรื่อยๆ ก้มหน้าก้มตา ทำโดยไม่มองดูสิ่งอื่น กระเชอก้นรั่ว ไม่รู้จักเก็บออมขาดการประหยัด กระดังงาลนไฟ ผู้หญิงที่เคยแต่งงานหรือผ่านผู้ชายมาแล้ว ย่อมรู้จักการเอาใจใส่ผู้ชายได้ดีกว่าผู้หญิงที่ไม่เคยแต่งงาน กระดี่ได้น้ำ ดีอกดีใจตื่นเต้นจนตัวสั่น กระดูกแข็ง ไม่ตายง่าย กระดูกร้องได้ ผลสะท้อนของฆาตกรรมที่ทำให้จับตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษได้ กระดูกอ่อน ยังไม่มีความชัดเจนในการต่อสู้ กระต่ายตื่นตูม ตื่นตกใจง่าย กระต่ายสามขา กระต่ายขาเดียว ยืนกรานไม่ยอมรับ กระต่ายหมายจันทร์ ผู้ชายที่หมายปองผู้หญิงที่ดีกว่าตน กระหม่อมบาง เจ็บป่วยง่าย กลมเป็นลูกมะนาว กลิ้งเป็นลูกมะนาว คล่องแคล่วจนจับตัวไม่ติด กลับเนื้อกลับตัว เลิกทำความชั่วหันมาทำความดี กลับหน้ามือเป็นหลังมือ ทำให้ผิดไปจากเดิมอย่างตรงกันข้าม กว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ การทำงานที่มีความลังเลทำให้แก้ปัญหาได้ไม่ทันท่วงที ก่อแล้วต้องสาน เริ่มทำอะไรแล้วต้องทำต่อให้เสร็จ กัดหางตัวเอง พูดวกไปวนมา กาคาบพริก ลักษณะคนผิวดำแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีแดง กำขี้ดีกว่ากำตด ได้บ้างดีกว่าไม่ได้อะไรเลย กิ่งทองใบหยก เหมาะสมกัน กินเกลือกินกะปิ อดทนต่อความลำบาก กินแกลบกินรำ โง่ กินข้าวต้มกระโจมกลาง ทำด้วยความใจร้อนไม่พิจารณาให้รอบคอบ กินที่ลับไขที่แจ้ง เปิดเผยเรื่องที่ทำกันในที่ลับ กินน้ำตา ร้องไห้ กินน้ำตาต่างข้าว ร้องไห้จนไม่เป็นอันกิน กินน้ำใต้ศอก จำต้องยอมเป็นรองเขา กินน้ำพริกถ้วยเก่า อยู่กินกับเมียคนเดิม กินน้ำพริกถ้วยเดียว อยู่กินกับเมียคนเดียว กินน้ำไม่เผื่อแล้ง มีอะไรใช้หมดในทันทีไม่คิดถึงวันข้างหน้า กินน้ำเห็นปลิง รู้สึกตะขิดตะขวงใจ กินบนเรือนขี้รถบนหลังคา เนรคุณ กินบุญเก่า ได้รับผลแห่งความดีที่ทำไว้แต่ปางก่อน กินปูนร้อนท้อง ทำอาการมีพิรุธขึ้นเอง กินรังแตน อารมณ์เสียเกินกว่าเหตุ กินลมกินแล้ง ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย กินเศษกินเลย ยักเอาส่วนที่เหลือไว้เป็นของตน กินเหมือนหมูอยู่เหมือนหมา กินอย่างหมูอยู่อย่างหมา เละเทะไม่มีระเบียบ กินเหล็กกินไหล อดทนได้อย่างผิดปกติ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้อง รู้ดีอยู่แล้วแสร้งทำเป็นไม่รู้ กูไม่กลับ ไม่ฟังคำทัดทาน เก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน เก็บเล็กผสมน้อย เก็บหอมรอมริบ เก็บรวบรวมไว้ทีละเล็กละน้อย ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ต่างฝ่ายต่างรู้ความลับของกันและกัน ไก่แก่แม่ปลาช่อน หญิงค่อนข้างมีอายุมีมารยาเล่ห์เหลี่ยมมาก ไก่บินไม่ตกดิน บริเวณที่มีอาคารบ้านเรือนหนาแน่นแออัด ไก่รองบ่อน ผู้ที่อยู่ในฐานะตัวสำรอง แกว่งตีนหาเสี้ยน แกว่งเท้าหาเสี้ยน รนหาเรื่องเดือดร้อน เกลียดตัวกินไข่ เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง เกลียดตัวเขาแต่อยากได้ประโยชน์จากเขา